ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องลุงเบี้ยวคนชอบเล่านะครับ อ่าเพื่อที่ได้ทำผลงานให้เร็วขึ้นต่อๆไปให้ลุงมีรายได้ เล็กๆน้อยๆนะครับเข้าไปกดที่ ขอบคุณนะครับหรือ Super Thanks ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามแต่กำลังศรัทธานะครับ เพื่อที่ลุงจะได้สร้างผลงานต่อไปได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ
เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน แม่บรรจง วันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ ที่กุฏิท่านพระอาจารย์นบของเราก็เต็มไปด้วยสมาชิกสโมสรวิญญาณ กำลังชุมนุมถกกันถึงวิญญาณสุภาพ และวิญญาณอันธพาล ก็พอดีนายมั่นมาคราวหลังยังไม่ทันจะถึงกุฏิ พอมองเห็นพวกเราก็ยกมือยกไม้ผิดสังเกตมาแต่ไกล วันนั้นผมนายอุทิศ ได้มาส่งข่าวการประพันธ์เรื่องรักแปลกๆบางเรื่องของผมที่จบลง และกำลังจะลงในหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์บางฉบับ พอเห็นนายมั่นเดินคาบบุหรี่ยกมือยกไม้มาเราก็รู้ว่านายมั่นของเราต้องมีอะไรแปลกๆมาแล้วพวกเราที่นั่งอยู่ก็หัวเราะกันคิกคักคอยฟังเรื่อง ฮ่า ยังไง ถ้าภาพยนตร์เรื่องใหม่กำลังจะเข้าโรงละสิ คุณนบถามเข้านั่น นายมั่นหัวเราะแล้วก้มลงกราบคุณนบกับพื้นต่อไปก็ไหว้พวกเราทุกคนตามธรรมเนียม มีเรื่องใหม่มาทีเดียวละครับ ไปเจอมาสดๆร้อนๆผมเพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น นายมั่นเริ่มเรื่อง อ้าวไปไหนมา คุณนบถาม ไปลอยเรือน้ำเจิงที่บ้านข้างโน้น นายมั่นว่า อ้าวไปบางช้างอัมพวาสมุทรสงครามมาเหรอ คุณนบร้องโอ้ยเปล่าครับ ไม่ใช่บางช้างสมุทรสงครามหรอกครับ บ้านช้างทางอยุธยานะครับ เอ๊ะบ้านช้างอยุธยานี่ไปทางไหนฉันยังโง่มาก มันเป็นตำบลหนึ่งไปทางทุ่งบ้านสร้างนี่เองลงรถเมล์ที่วัดบ้านสร้างแล้วลงเรือเมล์เรือจ้างต่อเข้าคลองไปที่บ้านช้าง อ้อไปลอยเรือน้ำเจิงยังไงกัน กำลังนี้หน้าน้ำนี่ครับท่านอยุธยาก็เป็นทะเลไปทั้งนั้นแหละยิ่งทุ่งที่ไปนี่นะน่าดูนักเชียวเวลานี้ อ่าเรื่องงานหล่อพระหรือไง อ๋อไม่ใช่หรอกครับเรื่องมันยุ่งเอาการ นายมั่นพูดแล้วตบหัวตัวเองเปาะเปาะ ภรรยาผมเขาใช้ไปน่ะสิให้ไปดูน้องสาวเขามีญาติจดหมายมาว่าน้องสาวคนชื่อบรรจงน่ะผีจะเข้าเจ้าจะสิงอย่างไรยังไม่รู้ อ้าววุ่นอีกแล้วสิไปดูมาแล้วรู้หรือเปล่าว่าผีหรือเจ้า อ๋อดูยังไม่ออกครับท่านมันชุลมุนอยู่ต้องเล่าเรื่องเก่าเสียก่อนผมอยากให้ท่านออกความเห็นดู นายมั่นว่า ผมชอบฟังเรื่องของนายมั่นนักเพราะแกมีอะไรมาแต่ละคราวยุ่งยุ่งน่าสนใจพอดู เรื่องมันงี้ครับที่บ้านของน้องสาวเมียผมที่บ้านช้างน่ะ น้องสาวมีสองคนคนหนึ่งชื่อประจวบมีสามีแล้วคนเล็กชื่อบรรจงช่วยพี่สาวพี่เขยทำนาอยู่แต่แม่ประจวบคนมีผัวน่ะเกิดตายด้วยโรคมะเร็งศพก็เผากันไปแล้วล่ะ ทีนี้แม่น้องสาวเกิดผีเข้าขึ้นมาแต่ใครๆจะว่าผีพี่สาวมาเข้ามันก็ชักจะไม่แน่เพราะบางทีกิริยาอาการมันเป็นชาย ท่าทางเมาเหล้าแต่บางทีก็มีกิริยาเป็นหญิงร้องไห้ร้องห่ม ทุกๆอย่างบ่งว่าเป็นผีผู้หญิงมันสับสนอยู่เรื่องมันว่าที่แถวนั้นมีทั้งเจ้าและทั้งผี นายมั่นหยุดพูดแล้วมองดูคุณนบและพวกเราทุกคนเอ้ายังไงกันมีทั้งผีและเจ้า คุณนบว่าครับวุ่นนักคืองี้เรื่องมันเกิดเมื่อยังไม่หน้าน้ำที่ใกล้กับเรือนหลังนั้นมีป่าละเมาะใหญ่อยู่และที่ละเมาะนี่แหละจะมีเจ้าหรือผีก็ยังไม่แน่นัก เรื่องเดิมมีอยู่ว่าหญิงชายคู่หนึ่งพากันหนีตามกันมาพ่อผู้หญิงเป็นนักเลงซะด้วยบ้านทั้งทุ่งสามเรือนส่วนเจ้าตัวผู้ชายก็เป็นคนใจเด็ดสู้คนคนหนึ่งเหมือนกัน รักกันพากันหนีมาสุ่มตัวชั่วคราวแล้วจะหนีต่อไป หญิงชายคู่นี้ชอบพอกับเจ้าพุกน้องเขยเมียผมนั่นแหละมาขออาศัยอยู่ชั่วคราวก่อนแต่พ่อผู้หญิงรู้เขาก็รีบตามมาทันกันทางฝ่ายเจ้าบ้านก็หนักใจรีบให้สองคนที่หนีมาหนีไปซ่อนในละเมาะนั้นไว้ก่อนส่วนเจ้าพุกจะรับหน้าหาทางแก้ไขไว้ก่อน เอ่อพ่อผู้หญิงตามมาก็ไม่พบนะสิ ผมถามตักเข้าไว้ก่อน ชั้นแรกก็จะไม่พบหรอกครับ แต่แม่น้องเมียผมนะสิครับเกิดกลัวเขาขึ้นมาโดนทั้งปอบทั้งตัดพ้อและขู่ เลยพลั้งปากกับเขาว่ามาอยู่จริงเวลานั้นกลัวลงไปแอบอยู่ในป่าละเมาะ แม่บรรจงรับหน้าที่จะเป็นคนไปไกล่เกลี่ยให้ ทางพ่อนักเลงก็ว่าถ้าลูกสาวยอมกลับไปกับพ่อพ่อก็ขอเพียงฟันหัวลูกเขยเอาเลือดล้างเท้าเท่านั้นก็จะกลับ ถ้าคิดหนีหรือสู้จะฆ่าตายทั้งคู่เลยให้ลบล้างกับที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงนักเลงอย่างหนัก โห จะเอาลูกสาวไปทำไม ลงหนีตามกันมามันก็เสียตัวกันแล้ว ผมและใครๆก็ร้องอย่างนี้ ก็นั่นนะสิครับนักเลงนั่นก็เอาแต่อารมณ์บ้าๆนายมั่นว่าตกลงบรรจงก็ไปทำการพูดจากับสองคนนั้นฝ่ายชายตอบว่าการจะกลับไปกับพ่อน่ะต้องถามฝ่ายหญิงเขาดูถ้าหญิงยอมกลับเขาก็ตามใจหญิงส่วนการจะเอาเลือดล้างตีนน่ะก็ยอมละแต่ต้องขอสู้อย่างลูกผู้ชายไหนๆพ่อจะมาแย่งเอาเมียกลับแล้วจะอยู่ไปทำไมก็จะขอตายซะเลย อ่าจริงของเขา คุณสมัยว่ามาเอาเมียไปแล้วตัวจะเจ็บอีกใครจะยอม บ้าจริงเป็นผู้ใหญ่แบบนี้เป็นนักเลงแต่ไม่มีอารมณ์นักเลงเอาเลือดหัวน่ะยอมให้ได้แต่จะเอาเมียกลับเสียด้วยหมามันยังไม่ยอมเลย คุณสมัยพูดอย่างเกรี้ยวกราด ถึงว่าสิไม่เข้าท่า นายมั่นคลางฝ่ายหญิงเลยเด็ดขาดขึ้นมาพูดว่าถ้าพ่อจะเอาอย่างนั้นสองคนเรายอมตายขอให้พ่อล้อมยิงเข้ามาเถอะในละเมาะนี้จะนั่งเฉยๆให้ยิงนี่แหละ นางบรรจงก็นำเอาคำเหล่านั้นมาแจ้งกับพ่อเขา แทนที่เจ้าพ่อนักเลงนั้นจะได้คิดหรือเห็นใจลูกสาวรักลูกสาว กลับพาพวกลงจากเรือนไปล้อมละเมาะยิงเข้าไปเลย ยิงอยู่หลายนัด จนสักครู่จึงได้ยินเสียงปืนข้างในละเมาะดังขึ้นสองนัดแล้วเงียบหายไป ฝ่ายที่ล้อมอยู่เห็นผิดสังเกตก็บุกเข้าไปดูก็พบว่าสองหนุ่มสาวฆ่าตัวตายเองทั้งคู่ ไอ้พ่อกับพวกเลยทิ้งศพลูกสาวและลูกเขยหนีไป ดูสิครับนักเลงอย่างนี้โบราณเขาไม่เรียกว่านักเลง นายมั่นว่า พุทโธ คุณนบร้อง เวนเวน นายมั่นคลางไอ้พ่อชนิดนรกจกเปรตอย่างนี้คนแถวนั้นก็เลยต้องเอาศพสองหนุ่มสาวนั้นเผากัน พอต่อมาคนแถวนั้น บรรดาหนุ่มๆสาวๆก็เคารพน้ำใจเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชากันขอบขอบละเมาะ แต่เขาจะบูชาแบบเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือบูชาผีเขาก็ไม่บอก เลยเป็นอันว่าไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะเป็นเจ้าหรือเป็นผี อ้าวอย่างนั้นผีสองคนนั่นแหละเข้าแม่บรรจงน้องเมียในมั่น บางทีชายมาเข้าหญิงมาเข้าสลับกันเพราะเขาต้องตายไปด้วยกันเพราะแม่บรรจงไปบอกกับพ่อว่าเขาทั้งสองแอบอยู่ที่นั่น คุณนบว่า แต่อีกแล้วครับ ท่านลืมไปว่าพี่สาวของบรรจงก็ตายเหมือนกันนี่ครับจะเป็นผีใครกันแน่ นายมั่นท้วงบ้าจริงสิลืมไป มันก็ตายซ้อนกันที่นั่นถึงสามศพ คุณนบร้อง โหยังอีกครับ นายมั่นร้องยังมีชายมาตายซ้อนอีกศพหนึ่ง เฮ้ยวุ่นเป็นบ้าเลย คุณนบร้องวุ่นสิครับมีคนบ้าอีกคนหนึ่งชื่อไอ้ขวาน เขาว่าไอ้นี่รักนางคนที่หนีมาพอรู้ข่าวว่ามาตายคู่กับชายคนนั้นก็ตามมาจนพบที่ป่าละเมาะนั่นโดยจ้างเรือจ้างมาเมาเหล้าแปะมาเชียวพอถึงตลิ่งก็ตรงไปที่ละเมาะนั้นด่าท้าทายผีในนั้นให้ออกมาแสดงตนพอมองเห็นธูปเทียนและดอกไม้พวงมาลัยเกะกะแถวนั้นก็หัวเราะเยาะลั่นร้องว่าอ๋อนี่กลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเหรออ้าวเจ้าแม่เหรอกูนี่แหละจะเอาดอกไม้นี่ถวายมึงพูดแล้วก็ทำการปัสสาวะลดลงไปแถวของบูชาคนอื่นๆเขาเปียกปอนหมด เสร็จแล้วก็กลับลงเรือจ้างกลับไปทางบ้านสร้าง แต่ยังไม่ทันถึงก็มีคนตามไปแยะถลุงกันเสียตายคาเรือจ้าง ส่วนคนแจวเรือต้องโดดน้ำหนีเข้าลกเข้าพงเอาตัวรอด เอ๊ะถูกคนฆ่าหรอกหรือไม่ใช่เจ้าฆ่าหรือ ครูพยุงร้องถาม คนสิครับ นายมั่นตอบเอาใครไม่ได้เสียด้วยคนเรือจ้างบอกว่าจำใครไม่ได้ตัวเองรีบหนีเอาตัวรอด คนเรือจ้างต้องรู้บ้างนะครับอยู่บางเดียวกัน ผมออกความเห็น ก็เห็นจะจริง นายมั่นว่ารู้จักก็ต้องบอกไม่รู้จักเกิดไปทำเป็นรู้และจำแม่นมันจะอยู่บางนั้นได้หรือ <laughs> นายมั่นพูดจบแล้วหัวเราะ อ๋อจริงของคุณมั่น คุณสมัยพูดเกิดเป็นคนต้องถือภาษิตรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางไว้ก่อน อ๋อ นายขวานนั่นก็ตายอย่างบ้าๆตายด้วยใช่เหตุ ครูพยุงว่า ถึงว่าเถอะครับ นายมั่นว่าการดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยผู้ใหญ่ห้ามว่าอย่าทำทั้งผีสางนางไม้ทั่วๆไปอย่าหมิ่นเขา บางทีผู้ศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นยังไม่ได้ทำอะไรก็โดนเอาของแข็งจากชาวบ้านเขาแล้วเขานับถือของเขาอยู่นี่ครับไปทำไม่ดีเขาเขาก็หาว่าดูหมิ่นเขาท้าทายเขามันก็เจ็บตัวเท่านั้นเอง อืมคุณนบร้องเลยยังดูไม่ออกว่าเจ้าหรือผีเพราะมันหลายผีด้วยกัน พวกเราฟังเรื่องแล้วก็เป็นคติสอนใจดีไม่ว่าอะไรทั้งนั้นขัดคอคนขัดใจคนไม่ดีแน่ชอบไม่ชอบควรนิ่งไว้ในใจภาษิตว่า ขัดไม้ขัดไร่เป็นเงางามขัดคอคนก็ปากแตก เมียในมั่นเขาให้ในมั่นไปดูน่ะ จะให้ทำประการใด จะให้ไล่ผีหรือยังไง คุณนบถาม โอ้ให้ผมไล่ผีเหรอมันจะกลับไล่เอาผมเพ่นไปละสิที่เขาให้ผมไปดูน่ะถ้าเหมาะอย่างไรให้ผมนำเอาตัวมากรุงเทพนำตัวเข้าหาแพทย์จะปลอดภัยถ้าขืนปล่อยจะเป็นบ้าได้ง่ายๆ นี่เมียผมพูดมันก็จริงแล้วครับแต่เรื่องอย่างนี้ต้องดูให้แจ่มๆก่อน สุ่มสี่สุ่มห้าจะเจ็บตัว ใครจะไปรู้ว่าเจ้าน้องเขยคนนี้น่ะมันมีอะไรอะไรอยู่กับนางบรรจงบ้างหรือเปล่าดีไม่ดีมันจะวาดเอาผมโดดน้ำหนีไม่ทันกำลังนี้หน้าน้ำไม่มีแผ่นดินเดินเป็นทะเลไปทั้งบางเลยที่ป่าละเมาะต้นเหตุนั้นก็เป็นทะเลต้นไม้ยืนแช่น้ำใครจะมากราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนผูกกับกิ่งไม้ทั้งนั้น โหโห ทุกๆบ้านก็เท่ากับอยู่แพนั่นเอง ครูพยุงร้อง คนที่นั่นเขาเคยกันอยู่มาแต่อ้อนแต่ออกไม่มีใครบ่นหรือรำคาญครับมีเรือด้วยกันทุกบ้านผมไปค้างมาคืนหนึ่งนอนไม่ค่อยหลับฟังเสียงน้ำไหลบ้างปลาผุดบ้างฟังอียายบรรจงแกคลั่งพูดทั้งคืนเสียงว่าเกิดเป็นหญิงต้องให้ได้อย่างกูตายเป็นตาย คำนี้ก็ฟังว่านั่นคือเจ้าแม่ละบางคำก็ว่าชาชาเจ้าแม่เหรอดอกไม้นี่แหละจะบูชา พูดจบก็หัวเราะ คำนี้มันก็ชัดเป็นคำไอ้ขวานแน่ๆประเดี๋ยวแม่พูดต่อไปอีกเฮ้ยไอ้หมาเดี๋ยวพ่อหักคอซะนี่ เสียงนี้ก็ต้องเป็นเสียงเจ้าพ่อละ ต่อไปก็มาอีกเสียงว่ากูตายแล้วใครจะคล้องที่ก็เชิญทั้งว่าตามใจมึง คำนี้มันจะเป็นใครไปได้เล่านอกจากคำนางพี่สาวที่ตาย นายมั่นเล่าแล้วสั่นหัวไปมา อ๋อพวกเรานี่ดูมันพบแต่ผีผีสังสางกันเรื่อย คุณสมัยว่า ครับ นายมั่นรับคำผมน่ะอุตส่าห์หากินด้วยการหล่อพระแล้วชนะผีมันยังไม่กลัวผมโดนไม่ได้หยุด คุณนบหัวเราะเราเลยหัวเราะไปด้วยเพราะผีไม่กลัวคนหล่อพระโดยว่าคนหล่อนั้นไม่ใช่ตัวพระเองผีเลยไม่เกรงกลัวอะไร ความจริงคนที่ถูกผีเข้าเจ้าสิงนี่น่ะลำบากมาก จะเจ้าจะผีก็ตามนานๆเข้าสติจะวุ่นวายกลายเป็นบ้าเรื่องของเรื่องมันก็ด้วยความที่พบเห็นอะไรอะไรที่มันน่ากลัวน่าขนพองจิตใจมันก็อ่อนคุมสติไม่อยู่ จะผีจะเจ้าก็เข้าได้ทั้งนั้นหากได้ทางแพทย์ช่วยจะมีทางล้างหัวใจที่สุมไว้แต่ความกลัวนั้นได้มันเกี่ยวกับประสาททิ้งไว้นานจะลำบาก คุณนบชี้แจง แต่ไม่รู้จะเอาตัวมาได้อย่างไร นายมั่นบ่นดีไม่ดีแม่เกิดโวยวายขึ้นบนรถเมล์ผมตายเลยผมกลัวจริงคนอย่างนี้ครึ่งดีครึ่งบ้าเพราะญาติเขามีจดหมายไปบอกเมียผมหรอกครับเมียผมก็ให้ผมไปดูแต่ดูมาแล้วก็ไม่รู้จะช่วยยังไง พี่เขยเขาว่ายังไงล่ะ คุณนบถามดูมันก็ห่วงกันอยู่มากเท่าที่ผมเห็น ถ้าพูดกันรู้เรื่องช่วยกันเอาตัวไปโรงพยาบาลบ้านสมเด็จที่คลองสานดีกว่าแพทย์เขาจะได้แก้ไขหรือแนะนำอะไรให้มารักษากันเองที่บ้านก็ได้ถ้าห่วงใยกันมาก คุณนบแนะนำ นายมั่นฟังแล้วถอนใจเฮือก เฮ้ยถ้าหาของดีไปผูกคอไว้บ้างจะพอช่วยป้องกันได้บ้างไหมครับ นายมั่นถามคุณนบฉันกลัวไม่ได้ผลนะสิ คุณนบถูกนายมั่นถามนิ่งไปครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นทางไสยศาสตร์น่ะผู้ที่จะได้มีได้ผูกของดีคุ้มกันนั้นจะต้องเป็นผู้มีใจเชื่อมั่นโดยเหมือนกัน จึงจะเป็นกำลังใจช่วยผลเกิดตามที่ตั้งใจใช่ว่าจะเอาของดีไปผูกต้นไม้มันจะมีผลอะไร ยิ่งแม่คนไข้นั้นก็สติไม่ค่อยจะแน่นอนคุ้มดีคุ้มร้ายมันก็ไม่ผิดกับต้นไม้ พวกเราฟังเหตุผลแล้วก็นิ่งไปตามๆกันเพราะคนที่กำลังมีอาการผีเข้าเจ้าสิงก็จัดว่าสติไม่อยู่กับร่องกับรอยอยู่แล้วเสียเวลาไปหาของดีเอามาเหมือนยื่นแก้วให้วานอน ผมมาวันนี้เมียผมเขาให้ขอร้องท่านเป็นผู้ออกความเห็นชี้ขาดว่าควรจะทำอย่างไรเพราะแม่คนนี้เขายังสาวอยู่หากมีลูกมีผัวไปแล้วก็สุดแต่ผัวเขาหมดห่วงไป นายมั่นว่า เพียงออกความเห็นน่ะได้แน่แต่จะให้เป็นตัวตั้งตัวตีน่ะดีไม่เท่านายมั่นเพราะเกี่ยวเป็นญาติกันโดยตรง นายมั่นควรไปเอาตัวคนไข้มากรุงเทพส่งให้แพทย์เขาเถิด คุณนบว่า นายมั่นตกลงรับคำคุณนบเพราะนับถือเป็นอาจารย์เขาผัดว่าขอเวลาอีกสามสี่วันจะมาส่งข่าวให้ทราบ แล้วนายมั่นก็ลาจากไป คณะสโมสรเราก็ปลงอนิจจังชะตาชีวิตนายช่างหล่อพระ แกไปพบอะไรมาแต่ละทีดูยุ่งทุกคราว นับแต่ภาพปั้นพ่อผัวของคุณนายเศรษฐีนั่นแล้วยุ่งมาถึงชาวสโมสรของเราด้วยเสมอ แต่ดีไปอย่างหนึ่งของนายมั่นที่ได้พึ่งอะไรต่ออะไรจากคุณนายนั่นเหมือนกันจนถึงทุกวันนี้ อีกสองสามวันต่อมาผมได้ข่าวของนายมั่นจากปากคำของคุณสมัยว่านายมั่นได้ไปที่บ้านช้างทางบ้านสร้างนั้นอีกตามคำที่พูดไว้และเดินทางไปอย่างสุขุมรอบคอบคือแกไปขอยืมรถจิ๊บคุณนายคิดว่าถ้าน้องเมียจะคลั่งโวยวายขึ้นมาก็ไม่เป็นไรเพราะเป็นรถส่วนตัวแต่ว่าแผนการที่ตั้งไปก็ล้มเหลว เมื่อนายมั่นไปถึงบางที่บ้านคนลอยน้ำนั้นแล้ว ฝ่ายน้องเขยเจ้าบ้านไม่เห็นด้วยในแผนการของนายมั่นโดยเขาให้เหตุผลว่าคนที่ผีเข้าเจ้าสิงนั้นจะจัดเอาเป็นคนบ้าก็ยังไม่ถนัด บางเวลาก็มีสติดีเป็นธรรมดา การที่จะนำเอาคนไข้อย่างนี้ไปโรงพยาบาลบ้านั้นเขาก็จะเกิดน้อยใจว่าทุกคนเห็นเขาเป็นคนบ้า อาจจะโกรธและโวยวายจนคลุ้มคลั่งกลายเป็นบ้าไปจริงๆและน้องเขยเขาก็มีความห่วงใยเท่าๆกับคนอื่น ทั้งเขาเองก็เคยปกครองมาแต่ไหนแต่ไร ทำไมไม่ปล่อยเขาบ้างเขาจะหาพระแถวนั้นทำน้ำมนต์ลดพอแก้และกันไว้กว่าจะค่อยยังชั่วได้ แต่ข้อใหญ่ใจความก็คือน้องเขยได้สารภาพว่าเขากับแม่บรรจงก็แอบผิดประเพณีกันไปแล้วตั้งใจว่าค่อยยังชั่วไข้ก็จะมาสู่ขอต่อพี่สาว ทำการตกแต่งตามธรรมเนียม พอในมั่นรู้ดังนั้นก็หงายหลังเท่าที่คิดเกรงๆอยู่แต่แรกมันก็เป็นความจริงเสียแล้วนายมั่นจึงต้องนำเอาเรื่องมาเสนอกับภรรยาตามระเบียบ จะว่ากล่าวอย่างไรก็สุดแต่อำนาจของพี่สาว
ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป